บอสนกพงศกรหมอลำเสียงวิหก ทุ่มเงินหลายสิบล้านเพื่อแฟนคลับทั้งประเทศสาวเนยป้า
เห็นแล้วจะบอกว่าป๊า
เห็นแล้วเป็นบอ
ด
แฟนคลับก็น่าจะเห็นเป็นบางส่วนบางส่วนบางคนก็น่าจะยังไม่เห็นเนาะแต่พอเห็นฉากใหม่แล้วก็การโพสต์เรื่องการลงทุนการอีหยัง
ค่ะ เออ
เสียงวิหคเข้าปีที่ห้าใช่ไหม
ค่ะฤดูกาลที่หา
ฤดูกาลที่ห้า ต้องอลังการกว่าปีที่แล้วกว่าหลายๆปีที่แล้วแน่เพราะว่า
แมนค่ะเพราะว่าปีนี้เพิ่นมาแห้ง
คุณมาแห้งทุ่มเงินหลาย แล้วสยบคำว่าไม่มีงานด้วยนะสยบทำไม
ทำไมเสียงวิหคไม่ค่อยมีงาน
แมนเพิ่นเคยออกมาบอกอยู่ว่าเป็นหยังเสียงนี่หกคือมีงานหน่อยแท้คิวงานคือบ่เต็มแต่ละลงเดือนให้เข้าใจ
เออ
ให้ทุกคนเข้าใจให้แฟนคลับเข้าใจนะว่าเพิ่นรับแค่สองร้อยงานสองร้อยคิวงานต่อปี
ต่อปี แมนค่ะ
เพราะว่าอ่าร้อยกว่า
ร้อยกว่าวันที่เหลือน่ะ
คิวงานร้อยกว่าวันที่เหลือ เอามาพักผ่อนบ้างเอามาใช้เงินเอามาซ้อมเอามาปรับปรุงแน่ทั้งปีฤดูกาลแน่เนาะสาวเนยเนาะเออ
เอามาพักผ่อนเอามาซ้อมเออ แล้วเป็นหัวหน้าวงที่อินดี้เดือนหนึ่งนี่แล้วสิบ่เอาเต็มเพราะว่าพี่ละมือนั่น
แมนอีนี่ เราพัก
ขอวันบ่เอางานไปสู่ป่าก็มี
อืมเออเราพยายามแบบว่าเอาแบบเวลาอยากให้ทีมงานมีเวลาพักผ่อนด้วยแล้วก็อืม
เออ พักผ่อนเนี่ยสองวันที่แล้วเนี่ย ว่างเนี่ยพากันไปเที่ยวเกาะเสม็ดเกาะช้างไปโอ้เห็น
อืม อืมอืม relax relax แบบเออไปแบบผ่อนคลายไปใช้ชีวิตบ้างบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่งานแต่งานจั่งซี้นะแล้ว
ไปรีแลกซ์ค่ะพี่น้อง แมน
ลูกทีมมันก็เข้าใจเดะ
เข้าใจ
เออ ลูกทีมทีมงานเสียงวิหคก็เข้าใจเบิดซุคนเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคยว่าคันแม่นว่าก็นั่นแพงบ่เป็นคนรับงาน
แม่อันวันอัน
อ่าบอสนูบ่
บอสโนรับงาน
บอสนูบ่เออคันบอสนูรับงานก็ไปเองเลยเป็นพระเอกพระเอกเองเลย
ค่ะ แมนเหมือนพ่อเยนูนั่นคันเจ้ารับงานน่ะจะเป็นพระเอกเองให้กำนันแพ้เป็นนางเอกประมาณซี่แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานที่ว่าหยุดน่ะก็มีการ
เออ อื ม
ให้เงินปิดวิกบอกกับ
อืม อืม
ลูกน้อง
มื้อนี้หัวหน้าโอนเงินให้มื้อตัดวิกมื้อวานสามสิบเนาะ
ค่ะ
พากันประหยัดใช้เด้อน้องนุ่งกว่าจะหามาได้แต่ละบาทลำบากหลายอย่าหลงทางใช้จ่ายในทางผิดๆเด้อเห็นสร้างบ้านซื้อรถลามีแหวนมีทองมีมาลัยผมก็ภูมิใจนำพวกเจ้าแต่บางคนก็อดห่วงบ่ได้ให้มีเก็บเป็นกอบเป็นกำเด้อเพิ่นสอนลูกเต้าเพิ่นดีคือหยังนี่เด้
ค่ะ สอนก็คือบอสนกเพิ่นเป็นสุดยอดผู้บริหารเลย
อืม แม่สุดยอดผู้นำ
แม่นค่ะ
สุดยอดผู้นำแล้วก็มื้อก่อนก่อนเอื้อยก็เห็นอยู่ว่าเออออกมาอ่าสอนน้องอาอายก็สอนดี
แม่น
ดีไม่ใช่ว่าเป็นพ่อที่เอาใจเอ็นดูอะไรน้องอย่างเดียวก็คือสอนน้องให้น้องมีความแม่นสอนให้นำบ่แม่นว่าข้อยสิโอ้ลางอย่างเดียวข้อยสอนเทิงข้อยเทิงให้
สอนคักสอนแหน่อีหลี แม่น แล้วเคยออกมาไลฟ์สดอยู่แล้วสิบ่โออาไอเด็ดขาด
อืม อืม ต้องสอนให้เข้มแข็งเพราะอนาคตก็ต้องมาดูแลวงซอยพ่อ
แม่นค่ะ อืม
อ่าก็เป็นบอสน้อยแหละเอ
บอสน้อยไง
อบอสน้อยสุดยอดผู้นำสุดยอดผู้นำอีหลีแฟนคลับว่าพี่น้องอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านโพสต์เนาะที่
เออ ฉากอ่า
เรื่องฉากเรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ฉากปีที่ห้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ทางเพจหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการอัปเดตฉากค่ะ
อัปเดตอ่ะซากุสิเปิดในเบื้องอันนี้ใช่ไหมอลังการ
ใช่อันนี้เป็นฉากของปีที่ห้า
อ่า
หมอลำเสียงวิหค พี่น้องอลังการแฮง
อลังการ สีทองบวกสีฟ้าสว่างตาค่ะพี่น้องเข้าไปเบิงเข้าไปเบิงของแท้โหแสงสีไฟเอื้อยนะไล่สด
พึบพับพึบพับพึบพับเฮ็ดดีแฮง
เออ อ่า เอื้อยไปเบิ่งอยู่เมืองเลยเนาะ แล้วทีนี้เครือข่ายมันไม่ค่อยมีแต่
ค่ะ
เอ เอส น่ะมี พี่ไลฟ์สดให้แฟนคลับดูเลยอู้ขอบคุณสาวกุ๊กสาวกุ๊กที่มาไลฟ์สดเสียงวิหคให้ดูจังซี่นะพอมื้อนั้นเพิ่นก็บ่ได้มีกลุ่มปิดเนาะบัดเฮาไลฟ์สดให้เบิ่งผู้ใดก็เบิ่งว่าเว้าไปเส้นเดียวกันเลยว่าโหแสงสีอลังการแบบว่าสวย
ค่ะ ค่ะ แต่แสงเพิ่นคักอีหลีค่ะ
อืม
ปีว่าหั้นนะ
จัดเต็มเลย
ปีนี้ก็แฮ่งสิคักกว่าเดิม
อ่าฤดูกาลที่สี่เนาะอ่าหมุนก่อนหมุนก่อนที่ห้านี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ อันนี้ฤดูกาลที่ห้า ค่ะ
คลอดแล้วฉากเวทีแบบที่หนึ่งใกล้จะผ่านพ้นปีที่สี่แล้วนะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ด้วยอัตลักษณ์ของความเป็นลูกหลานชาวอุดรธานี จึงเนรมิตเวทีสุดอลังการผ่านการบอกเล่าเรื่องราวตามรอยอารยธรรมมรดกโลกบ้าน้เชียง
โอ
ห้าพัน ปีเพิ่นว่าที่ประเทศฉากนี่
โอ้ขนลุก <laughs> ขนลุก
เออเพิ่นเฮ็ดอารยธรรม
พี่น้อง บ้านเออ
มรดกโลกของบ้านเพิ่น
ทางอุดร
ทางอุดรห้าพันปี
ค่ะ
รวมถึงความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่เท้าศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา มนตาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของวังนาคินคำชะโนด ผสมผสานกับลวดลายดอกไม้ประจำจังหวัดเช่นดอกจาน
ค่ะ
ที่เบ่งบานอย่างสง่าสง่างามจนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่งดงาม อ่านถึงอยู่ดอกเนาะ
อ่า อัตลักษณ์ที่งดงามของจังหวัด
อัตลักษณ์ ที่งดงามของชาวจังหวัดอุดรธานี อ่าเชกเช่นกับหมอลำเสียงวิหค หมอลำลูกหลานชาวอุดรธานี ที่พร้อมจะโบยบินอย่างสง่างามในปีที่ห้า ด้วยผลงานสุดอลังการพร้อมคิวงานการันตีที่ สองร้อย คิว ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานและคนไทยทุกท่านได้ชื่นชม
ค่ะ
วัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ผ่านการลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอบพระคุณทุกท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ไว้วางใจให้ลูกหลานชาวคณะไปรับใช้งานครับ ถ้าจะติดต่อหมอลำเสียงวิหคให้ติดต่อไปทางบอสนุค่ะ บอสนุที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า ค่ะ หรือไปทักไปในเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนี้นะคะ
ไปล้างห่านก็ได้
แม่นเลยค่ะ
ส่วนมากกับบอสโนแหละค่ะเป็นคนรับงานของคณะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วทางบอสโนก็ได้ออกมาแชร์ก้าวสู่ปีที่ห้า
ใช่ ใช่ บอสนกก็ออกมาแชร์ว่าเข้าสู่ปีที่ห้าของหมอลำเสียงวิหคแล้วนะ
เออ อืม
อ่า เพิ่นก็ได้
แคปชั่น แคปชั่นเดียวกันนั่นแหละ
อ่าแคปชั่นเดียวกันแล้วที่นี่บอสนกนั่นได้โพสต์มือก่อนว่าฤดูกาลปีที่ห้าของเสียงวิหค เพิ่นตั้งงบทุน อ่ะตั้งงบลงทุนให้สมหน้าสมตาเจ้าภาพค่ะพี่น้องงบสิบล้านบาทสาวเนยป๊า
โอ้โห
ดบริหน่อยเด้อสิบล้านนี่
สิบล้าน แล้วคำว่าเพื่อเจ้าภาพ
เพื่อเจ้าภาพด้วยนะเพื่อความปังและผลงานที่ต้องพัฒนาให้อลังการกว่าปีนี้ขอบพระคุณหนึ่งร้อยหกสิบคิวงานตอนนี้ค่ะหยุดรับที่สองร้อยเหลืออีกสี่สิบคิวงานด้วยค่ะผู้ใดอยากได้เสียงวิหก
ฝ่าวเด้อผู้ใด ค่ะ
เพิ่นรับสองร้อยคิวงานเท่านั้นเพิ่นว่าตอนนี้ยังมีคิวว่างติดต่องานโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า นุดนานุนาแหล่
นูนาแหละนี่เป็นคำ
นี่นี่นี่เพิ่นเอิ่นกัน
ฉายาเพิ่นนั่นแหละ เอาละค่ะพี่น้อง
อืม
สิบล้านแล้วก็
ป๊าด
ขนาดคนยังไม่เห็นฉากไม่เห็นว่าจะทุ่มขนาดนี้ก็จ้างมาแล้วร้อยหกสิบ่งาน
อืม แม นจ้างไว้แล้วฤดูกาลหน้าพี่น้องเอ้ยเหลืออีกสี่สิบคิวงานนี่เสียงวิหคนี้ก็คือเป็นแบบว่าอ่าตั้งมาไม่กี่ปีเนาะเข้าปีสู่ปีที่ห้าแล้วก็คือสุดยอดในความดังความปังแล้วที่นี่มามีน้องอายมาเสริมทัพ
เออ แมนค่ะ ยิ่งเจออายเข้าไปนี่แบบ
ยิ่งแบบหลง
โอ้โห
แฟนคลับนี่หลงสาวเนย
คนบ่เคยเบิ่งหมอลำกับมาเบิ่งเพิ่น
แมนเพราะว่าน้องอายเป็นได้ทุกแนวเด้เป็นหมอลำเป็นสายร้อง entertain เป็นแบบว่าตลก
แสดงตลกก็ได้
อืมได้หลายบทแห้งเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มหัศจรรย์ที่มีอะไรในตัวหลายๆอย่างที่แบบคาดไม่ถึงไม่คิดว่าแม่ไม่คิดว่าอายุแค่นี้จะทำได้เยอะ
ค่ะ มาความสามารถอีหลีค่ะ ถือว่าเข้ามาแบบ
ขนาดนี้ อืม
ซอยเสียงวิหกให้ขึ้นมาแบบมีขนาดเนี่ย
แมนก็ถือว่าดังอยู่แล้ว
เออ ดังอยู่แล้ว
อ่านกพงศกรเสียงวิหคดังอยู่แล้วก็มีน้องอายเสริมทัพเข้ามาอีกยิ่งดังไปกว่านั้นแล้วก็บวกกับมีนางเอกอย่างเช่นน้องแพรวธิดาที่มีความสามารถเก่งและก็น่ารักอืมน่ารักมากเสมอน้องแพรวนะ
พี่แพรวธิดา แฟนคลับมาเสียแฟนคลับพี่โดนนะเสียกับว่าธรรมดาโดนธนาโดนนะแฟนคลับก็เยอะพี่แพรวแฟนคลับก็เยอะ
อืม อ่าแฟนคลับอ่า
แล้วก็เออศิลปินใหม่บอกอ่าปานดำข้ามคูนที่เข้ามานะยิ่งแบบเป็นนางพญาตัวแม่หมอลำเลย
หลายๆคนในวง อืม อื มมีแต่ผู้แบบว่าเด่นๆเลยเนาะมีแต่แบบว่าแฟนคลับอืม
เออ ลูกสาวอัน ลูกสาวยายปานดำน่ะแฮงคัก
อื ม
เขามานี่อุ้ยได้ซูแนวคือกัน นี่ล่ะค่ะพี่น้องแฮง
อืม
รู้สึกว่าช่วงนี้คนเขามาเสริมทัพเสียงวิหคเยอะมาก
หลายแล้วก็ดูรอดูฤดูกาลหน้าเนาะจะมีใครเข้ามาอีกเนาะเพราะว่าแต่ละฤดูกาลน่ะอ่าศิลปินในวงก็จะมีคนทยอยเปลี่ยนวงบ้างแล้วก็ขึ้นวงนี้วงนี้บ้างเขา
ๆแม่นค่ะ คนเขาคนออกเป็นเรื่องธรรมดา
เขาคนออกเออแมนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าน้องไอซ์ว่าไปไสหรอกค่ะอยู่กับพ่อจ๋าไปตลอดแหมนี่แหละแฟนคลับก็เลยว่าป๊าดอลังการงานสร้างทุกๆปีต้องมีตำนานกล่าวขานนะของฉากหมอลำเสียงวิหคเพิ่นว่าตะการตาจริงๆเฮงๆปังๆร่ำรวยนะเสียงวิหกนกพงศกรแฟนคลับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามค่ะ
ค่ะ แม่น ค่ะ
นี่ค่ะฉากนี่
รู้สึกว่าฉากสิมีความขลังเพราะว่า
บว
เล่นไปแนวทางพญานาค
แม่นผสมผสานกับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนอุดรเนาะเพิ่นก็ผสมผสานฉากเข้ากับ
เออ พร้อมกับโปรเจกต์เพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายค่ะ
อืม อื
น้ำตาสอบนเกาะนาคี
ม ใช่ไหมโอ้โหแสดงว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ใช่ไหมเปิดตัวพร้อมๆกันใช่ไหม
น้ำอืม น่าจะเร็วๆนี้เลย แมนค่ะ
อ่ะวันนี้มีคิวงานที่ไหนบ้างหมอลำเสียงวิหกคะ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม
อ่าคิวงานมาหรือยัง
เพราะว่า ยี่สิบเก้าสามสิบเพิ่นว่างงานเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
คิวงานน่าจะยังไม่อัปเดตเนาะแต่ว่าวันเนี้ยอ่า
นี่ไงวันที่หนึ่งพฤษภาหมอลำเสียงวิหกปะทะหมอลำซิ่งเสียงวิหกด้วยนะสาวเนย
ฮะ
หมอลำเสียงวิหกปะทะหมอลำซิ่งเด้
หมอลำซิ่งกับ หมอลำซิ่งนี่แฮ่งคัก
หน้า นั่นแหละหนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดหน้าผับปหนึ่งหลังตลาดวัดศรีอมตะชลบุรีแล้วก็กลุ่มปิดมีกลุ่มปิดด้วยสี่วัน on tour ช่วงนี้
เพิ่น on tour ค่ะ
บัตรในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่วันคุ้มมากเลยค่ะพี่น้องบัญชีก็คือมีบัญชีเดียวคืออ่าหจกหมอลำเสียงวิหกนะคะอย่าลืมทักเข้าไปที่เพจเนาะเนี่ยพี่น้อง
เวทีหมอลำซิ่งกับเว่ทียุคเก้าศูนย์พู้นเดะ
หนึ่งถึงสี เอ
เวทีบักใหญ่หนึ่ง
อ นั่นแหละวิทยา
มาปะทะกับ อั่น เออ นี่แหละ
อ่านี่ดิเพิ่นว่าหมอลำเสียงวิหกปะทะหมอลำซิ่งก็คือเหมาเลยสี่วันแสดงว่าเพิ่นเอามาร่วมกันเนาะ on tour เนาะช่วงนี้เนาะ
ค่ะ on tour
เอ
ใกล้ปิดฤดูกาลเพิ่นก็พากันไป
อ
on tour คณะหมอลำไป
อืม
on tour
ค่ะ
นำภาคตะวันออกภาคกลางค่ะพี่น้อง
ค่ะ แมนช่วงนี้ก็คือหมอลำแต่ละวงก็ไปฝั่งนู้นเลย on tour กันเลยค่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่วันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะพี่น้องคุ้มแห้งค่ะพี่น้อง
ไปฝั่งโน้นหมดเลย เฉลี่ยมื้อละบ่พอร้อย
แมนบ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้าหารไปสี
หารส่ี่
สองเก้าเก้าหารสี่ตกวันละเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์โอ้โหโคตรคุ้มเลยพี่น้อง
ข้าวจานเดียว
คุ้มคุ้มแห้งค่ะพี่น้องเข้ากลุ่มไปให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหก
ค่ะ สามารถไปเข้ากลุ่มได้ทางเพจเด้เนาะ
แล้วก็น้อง อืมแมนเข้าไปเพจนี้นะคะสีเขียวๆนี่ค่ะพี่น้องทักไปเลยโอเคสำหรับวันนี้เราก็มาอัปเดตความปังความอลังการของหมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เออโอเค กับงบ
กับงบสิบล้านบาทแล้วก็เหลือคิวงานตอนนี้สี่สิบงานสี่สิบคิวเองว่าง
สิบล้าน สี่สิบคิวตอนนี้บ่แม่นเพิ่มเข้ามาแล้วบ่นะคะพี่น้อง
ว่างเออว่างตอนนี้ก็คือสิเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มาเมืองเลยดีพี่ยังนี่เดี๋ยวเฮามีโอกาสเฮาก็สิไป
เออ เอาจริงมีคิวงานมาเมืองเลยทีไรเราก็เอออยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งฉากใหม่
ไปเบิ่งฉากใหม่ฉากหยังเนาะ แม่อยากไปเบิ่งฉากแล้วก็อยากให้กำลังใจน้องอายนั่นแหละแล้วก็บอสนกแล้วก็บอสนุ
ค่ะ แม่นค่ะ
ทุกๆคนในเสียงวิหกอ่าเอาเป็นว่าเราสองคนก็มาอัปเดตข่าวสารของหมอลำวงการหมอลำไว้เพียงแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าเราไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ